อ่ะเดี๋ยวลองฟังดูก่อนนะครับผมว่าจะใกล้เคียงกับต้นฉบับหรือเปล่านะครับผมเพิ่งแกะมาเมื่อคืนฟังเลยครับกระถินคืนถิ่นครับผมพิณไม่ได้ต่อแอมนะครับแต่ว่าเปิดจังหวะจากแอมครับผม อีกรอบนะครับ จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโน้ตกันเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเรียกว่าตามคำขอนะครับตามคำขอมีผู้ติดตามท่านหนึ่งก็ขอมาไว้นานแล้วนะครับเกือบเดือนแล้วนะครับผม ชื่อว่าเพลงกระถินคืนถิ่นนะครับวันนี้ก็เลยเพิ่งแกะมาเมื่อคืนครับเพิ่งแกะเสร็จเมื่อคืนสดๆเลยนะครับสดๆนะครับเพิ่งแกะแล้วก็ทำโน้ตออกมาเป็นตารางไว้แล้วนะครับนี่คือโน้ตที่ผมแกะนะครับผม ซึ่งผมจะเลือกมาจากเวอร์ชั่นเวอร์ชั่นนะครับไม่รู้ไม่ทราบว่าเป็นต้นฉบับต้นฉบับน่าจะเป็นของอีกผมจะเอามาจากเวอร์ชั่นของคุณสิริพรศรีประเสริฐนะครับจากสปปลาวนะครับเนาะเป็นเวอร์ชั่นที่เล่นแบบกีตาร์นะครับใช้กีตาร์เล่นนะครับผมอยากให้ฟังตัวอย่างนะครับซึ่ง พิณเราต้องตั้งเป็นคีย์ B minor นะครับ B minor นะครับเพราะว่า แต่ในเพลงเนี่ยเขาจะเล่นเป็นคีย์ F sharp minor นะครับ F sharp minor ซึ่งคอร์ดก็จะมี F sharp minor มี A มี B มี E มี C minor ประมาณนี้นะครับเนาะซึ่งเราก็ตั้งพิณให้เป็น B minor นะครับเพราะว่าบางคนแกะแล้วตาม แกะตามคลิปก็จะก็เล่นได้แต่ว่ามันจะไม่ลงตัวนะครับสำเนียงมันจะไม่ออกนะครับเสียงมันจะไม่ค่อยกังวานเท่าไหร่ ก็เลยลองมาตั้งเป็นคีย์ B minor นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คีย์ B minor ผมจะขึ้นตารางไว้ให้นะครับว่าตั้งสายยังไงเอาทุกคีย์เลยนะครับสำหรับ B minor ก็คือสายหนึ่งจะเป็นเสียง F sharp นะครับสายหนึ่งจะเป็นเสียง F sharp นะครับผมสายหนึ่งจะเป็น F sharp เนี่ยครับ B minor นะครับสายหนึ่งเป็น F sharp นะครับผม ซึ่งก็จะสูงกว่าคีย์ A minor สองเสียงนะครับสองเสียงก็คือคีย์ A minor เนี่ยจะเป็นเสียง E E แล้วก็มาก็มา F แล้วก็มา F sharp นะครับ F สายสองก็จะเป็นเสียง B ครับ สายสองเป็นเสียง B สายสามก็เป็น F sharp ครับแต่เป็นโทนเสียงต่ำนะครับผม สาม สอง หนึ่ง ทีนี้เรามาฟังตัวอย่างก่อนนะครับที่ผมแกะจาก จากคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ จะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ ผมจะแกะจากเวอร์ชันนี้นะครับผมเป็นกีตาร์นะครับ จากสปป.ลาวนะครับผม
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา
โอเคครับโอเคเนาะ
ลมเหนื อพัดมาเบาเบา
จะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้มีทั้งหมดสิบท่อนนะครับสิบท่อนจบนะครับเฉพาะ intro นะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองเล่นเข้าจังหวะดูเนาะลองเล่นเข้าจังหวะดูว่าจะเหมือนหรือเปล่านะครับผม เป็นคีย์ B minor นะครับสำหรับพิณนะครับแต่ว่าถ้าเราไปโหลด จังหวะกลอง B minor มาจะเล่นไม่เข้านะครับผมต้องเป็น F sharp minor นะครับ แต่ว่าจังหวะ B minor เนี่ยเล่นหมอลำเข้าครับอ่ะโอเค อ้าวทีนี้ก็มาดูโน้ตกันเลยนะครับผมมีอยู่ทั้งหมดสิบท่อนนะครับผมจะเริ่มจากท่อนที่หนึ่งถึงท่อนที่สี่ก่อนนะครับ จะมาแนะนำเฉพาะท่อน intro นะครับที่ท่อนเพลงนี่ก็ ถ้าเล่น intro ได้คิดว่าก็แกะท่อนเพลงได้นะครับเนาะก็เหมือนเราร้องแหละก็เล่นประมาณนั้นนะครับเนาะ แนะนำแต่ท่อนโชว์ว่าซั่นนะครับท่อนมันได้โชว์นะครับเนาะอันนี้นะมันคักแล้วนะครับเนาะแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับ โน้ตลายไอ้โน้ตเพลงกฐินคืนถิ่นเนี่ย คือมันไม่ตายตัวนะครับอันนี้คือเล่นในคีย์ B minor มันจะเรียกว่าเล่นง่ายสุดคือคือเล่นแล้วมันต่อเนื่องก็คือแบบบ่สะดุดนะครับคือเล่นแล้ว เสียงคือเขาคือต้นฉบับว่าสันต่อไปอ่าแต่ว่าเวลาเล่นจริงๆกับจังหวะต้องเป็นคีย์ F sharp minor นะครับคือคอร์ด F sharp minor อ่ะเดี๋ยวจะเล่น หนึ่งถึงสี่ ให้ฟังก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา ดูโน้ตกันทีละท่อนเลยนะครับผมเริ่มจากท่อนที่หนึ่งนะครับท่อนที่หนึ่งนะครับ มีเป็นสายหนึ่งนะครับผม จริงๆเพลงนี้มันเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ก็มีเหมือนกันสายสอง แบบนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าง่ายสุดก็คือตรงนี้แหละครับผมแล้วก็เพราะกังวานด้วยนะครับผม ท่อนที่หนึ่งมีเป็นสายหนึ่งนะครับสายเปล่านะครับผม มีเป็นสายหนึ่งสายเปล่าแบบนี้นะครับ ส่วนเลทีเป็นสายสองนะครับเลสายสอง ช่องที่สี่นะครับผมก็คือเลนะครับผม ส่วนทีอยู่สายสองช่องที่สองนะครับทีต่ำนะครับมีจุดข้างล่างเลก็มีจุดข้างล่างเป็นโทนต่ำแล้วก็มีเครื่องหมายโค้งดีดควบนะครับก็คือ เลทีแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเลทีแบบนี้นะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวเล่นให้ฟังเลยครับผม มีเลมีเลลาทีเลทีทีโน้ตว่าอย่างนี้นะครับ มีเลมีเลลาทีเลทีที เลก็คือ เลทีครับ เล เลทีโน้ตจริงๆก็คือเลทีแบบนี้นะครับเลทีดีดเลลงไปครั้งเดียวนะครับตบมาที่ที แบบนี้นะครับเนาะอ่ะ มีเลมีเลลาเลทีเลเล เอาใหม่ครับมีเลมีเลลาเลทีเลเล มีเลมีเลลาเลทีเลเล เอาใหม่ครับมีเล มีเลมีเลลาเลทีเลเล เวลาเล่นเร็วมันจะออกเป็น จะออกเป็นเสียงแบบนี้นะครับ มีเลทีมีเลลาทีเลเลทีมีเลทีมีเลลาทีเลทีที เอาใหม่นะครับมีเลทีมีเลลาทีเลทีที อีกรอบครับมีเลทีมีเลลาทีเลทีที มีเลทีมีเลลาทีเลทีที แบบนี้นะครับ มีเลทีมีเลลาทีเลทีที มีเลทีมีเลลาทีเลทีที ลองเล่นเร็วๆดูนะครับ แบบนี้ครับผมอ่าโอเค ต่อไปท่อนที่สองนะครับโน้ตว่าอย่างนี้นะครับช่วงแรกเหมือนกับท่อนที่หนึ่งนะครับผม มีเลทีมีมีซอนลาซอนมีเลมี มีเลทีมีมีซอนลาซอนมีเลมี แบบนี้นะครับ มีเลทีมีมีซอนลาซอนมีเลมี เลเป็นสายสองช่องที่สี่นะครับแบบนี้นะครับ มีเลทีมีมีซอนลาซอนมีเลมี อีกรอบครับ ลองเร็วๆดูนะครับ จะตบสายก็ได้นะครับผมถ้าเวลาเล่นเร็วก็คือเลตัวท้ายนะครับให้ตบแบบนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ถนัดนะครับแต่ส่วนใหญ่เล่นเร็วเขาจะตบนะครับมันจะไวนะครับ มีเลทีมีมีซอนลาซอนมีเลมี อีกรอบครับมีเลทีมีมีซอนลาซอนมีเลมี โอเคครับผม ต่อไปท่อนที่สามนะครับเอาต่อไปท่อนที่สามนะครับผมพอดีเมื่อเมื่อกี้ลืมอัดครับตัดต่อแล้วขาดท่อนที่สามนะครับผมก็เลยมืดเหมือนเดิมครับมืดเหมือนเดิมเฉพาะท่อนที่สามนะครับ โน้ตว่าอย่างนี้นะครับ ทีลาซอนทีเลซอนลาซอนลาทีแบบนี้นะครับทีลาซอนทีเลซอนลาซอนลาที เอาใหม่นะครับท่อนที่สามนะครับทีลาซอนทีเลซอนลาซอนลาที แบบนี้นะครับ ทีสายหนึ่งนะครับช่องที่ห้านะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสายหนึ่งเสียงกลางนะครับ ซอนก็สายหนึ่งนะครับผม ลาก็สายหนึ่งครับ ส่วนเลเป็นเสียงสูงนะครับ ช่องที่เจ็ดของสายหนึ่งตรงนี้นะครับติดกับโดนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเค เลช่องที่เจ็ดนะครับผม โอเคนะครับเริ่มใหม่นะครับ ทีลาซอนทีเลซอนลาซอนลาที แบบนี้นะครับเอาใหม่นะครับ ทีลาซอนทีเลซอนลาซอนลาที ลองเร็วๆนะครับ ทีลาซอนทีเลซอนลาซอนลาที โอเคครับจบท่อนที่สามนะครับอ่ะไปต่อท่อนที่สี่เลยครับผม เอาต่อไปท่อนที่สี่นะครับผม ลาลาซอนลาทีทีเลทีเลมี โน้ตเป็นแบบนี้นะครับ ลาลาซอนลานี่เป็นสายหนึ่งเสียงกลางนะครับผมสายหนึ่งทั้งหมดนะครับแล้วก็ทีตัวถัดมานะครับก็เป็นสายหนึ่งเสียงกลางนะครับจะอยู่ตรงช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่องที่ห้าของสายหนึ่งนะครับทีตัวแรกนะครับผม ส่วนทีตัวที่สองถัดมาอีกนะครับผมจะอยู่ตรงสายสองมีจุดข้างล่างเป็นเสียงต่ำอยู่ตรงสายสองช่องที่สองตรงนี้นะครับ เลก็อยู่ตรงนี้สายสองช่องที่สี่ และจะมีสัญลักษณ์ควบแบบนี้นะครับก็คือดีดทีกับเลนะครับก็คือดีดทีแล้วตกมาที่เลแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับดีดทีครั้งเดียวแล้วตกมาที่เลครับผม แบบนี้ครับ อ่ะลองเล่นดูนะครับท่อนที่สี่นะครับ ลาลาซอนลาทีทีเลทีเลมี แบบนี้นะครับเอาใหม่ครับลาลาซอนลาทีทีเลทีเลมี ลาลาซอนลาทีทีเลทีเลมี ลองเร็วๆนะครับ เร็วๆครับ ลาลาซอนลาทีทีเลทีเลมีลาลาซอนลาทีทีเลทีเลมี ลาลาซอนลาทีทีเลทีเลมี อ่ะ เดี๋ยวทบทวนท่อนที่หนึ่งถึงสี่ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม จะไม่ร้องโน้ตนะครับเพราะว่าโน้ตค่อนข้างจะร้องยากหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นคีย์แบบหนึ่งแล้วก็ตัวโน้ตก็จะ แปลกๆเวลาร้องนะครับผมอ่ะโอเคเนาะจะไม่ร้องนะครับผม หนึ่งถึงสี่ครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับท่อนที่ห้านะครับ ทีเลมีมีฟามีฟามีเลแบบนี้นะครับ ทีเลมีมีฟามีฟามีเล เอาใหม่ครับ ทีเลมีมีฟามีฟามีเล ทีเลมีมีฟามีฟามีเล หรือ ทีเลมีมีฟามีฟามีเลที ทีเลมีมีฟามีฟามีเล โน้ตก็คือทีเลนะครับเป็นสายสองนะครับมีจุดข้างล่างนะครับผมมีเป็นสายเปล่านะครับฟาก็เป็นสายหนึ่งนะครับ สายหนึ่งช่องที่สองนะครับฟาตรงนี้นะครับผมฟา แล้วก็ เลก็คือเลทีเหมือนเดิมครับเลทีนะครับ ดีดเลตกมาที่ทีนะครับสายสองนะครับ แบบนี้นะครับเอาใหม่นะครับท่อนที่ห้า ทีเลที ดีดควบนะครับทีเลแบบนี้นะครับทีเลมี ทีเลมีมีฟามีฟามีเลทีแบบนี้นะครับ มีทีเลมีมีฟามีฟามีเลทีแบบนี้นะครับทีเลมีมีฟามีฟามีเล ทีเลมีมีฟามีฟามีเล ทีเลมีมีฟามีฟามีเล เอาใหม่ครับทีเลมีมีฟามีฟามีเล โอเคครับ ต่อไปท่อนที่หกเหมือนเดิมครับทีเลมีอีกนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับทีเลมี โน้ตก็คือทีเลมีเลมีซอนลาที เลสายสองมีสายหนึ่งสายเปล่านะครับทีนี้ซอนอยู่ที่สายสามนะครับช่องที่สามนะครับซอนตรงนี้นะครับผม ลาทีก็สายสองลาสายเปล่านะครับสายสองลาที ทีสายสองช่องที่สองเอาใหม่นะครับ ทีเลมีเลมีซอนลาที แบบนี้ครับ ทีเลมีเลมีซอนลาที เอาใหม่ครับ ทีเลมีเลมีซอนลาที เร็วๆนะครับ ทีเลมีเลมีซอนลาที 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 โอเคครับ ต่อไปท่อนที่เจ็ดครับ แบบนี้นะครับ สังเกตฟาลานะครับมีเส้นควบนะครับก็จะดีดแบบนี้นะครับฟาลา แบบนี้นะครับฟาลา ฟาลาโอเคนะครับเริ่มนะครับท่อนที่เจ็ดครับ เล เลมีฟามีฟาลาฟา อีกรอบครับเลมีฟามีฟาลาฟาเอาใหม่ครับเลมีฟามีฟาลาฟา เลมีฟามีฟาลาฟา เลมีฟามีฟาลาฟา โอเคนะครับ ต่อไปท่อนที่แปดนะครับผมท่อนที่แปดนะครับ เริ่มต้นเหมือนท่อนที่เจ็ดนะครับเลมีฟามีฟาลาทีเลมี แบบนี้นะครับเลมีฟามีฟาลาทีเลมี แบบนี้ครับเลมีฟามีฟาลาทีเลมี เอาใหม่ครับ เลมีฟามีฟาลาทีเลมี เลมีฟามีฟาลาทีเลมีเลมีฟามีฟาลาทีเลมี โอเคครับต่อไปท่อนที่เก้านะครับผมสองบรรทัดนะครับ ท่อนที่เก้านะครับเฉพาะเลกับทีเท่านั้นนะครับผมที่เป็นสายสองนะครับ เลกับทีนะครับเป็นสายสองแค่นั้นนอกนั้นเป็นสายหนึ่งทั้งหมดนะครับ โน้ตว่าอย่างนี้นะครับ มีเป็นสายหนึ่งอ่าสายเปล่านะครับ มีมีฟาเลมีฟามีมีฟาเลมีฟามีมีฟาทีเลมีแบบนี้นะครับ มีมีฟาเลมีฟามีมีฟาเลมีฟามีมีฟาทีเลมี อีกรอบครับ มีมีฟาเลมีฟามีมีฟาเลมีฟามีมีฟาทีเลมี เอาใหม่ครับมีมีฟาเลมีฟามีมีฟาเลมีฟามีมีฟาทีเลมี ไม่ลองนะครับ โอเคครับต่อไปท่อนที่สิบ ท่อนสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวเล่นให้ฟังก่อนนะครับ เอาใหม่ครับ โน้ตว่าอย่างนี้ครับ ทีเลมีมีเลทีลาที มีซอลลาทีเลทีลาทีเลมี เอาใหม่ครับ ทีเลมีมีเลทีลาทีมีซอลลาทีเลทีลาทีเลมี จะมีทีเลนะครับที่มีเส้นควบนะครับ ทีเลมีแบบนี้นะครับแล้วก็ บรรทัดที่สองนะครับมีเป็นสายสามซอนเป็นสายสามนะครับ ลาทีเป็นสายสองอ่าแล้วก็ท่อนสุดท้ายทีเลก็มีเครื่องหมายโค้งครับดีดควบก็คือดีดเป็น ทีเลเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับอ่ะเริ่มใหม่นะครับ ท่อนที่สิบครับทีเลมีมีเลทีลาที มีซอลลาทีเลทีลาทีเลมี เอาใหม่นะครับผมก็ยังไม่คล่องโน้ตเหมือนกันนะครับผมเพิ่งแกะมาเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนเนี่ยนะครับเนาะ ทีเลมีมีเลทีลาทีมีซอลลาทีเลทีลาทีเลมี ลองเร็วๆนะครับ โอเคทีนี้ เล่นจากท่อนที่ห้าถึงท่อนที่สิบหนึ่งรอบนะครับผมอ่าเริ่มเลยครับ อีกรอบครับ อ้าวทีนี้เรามาทบทวนตั้งแต่ท่อนที่หนึ่งถึงสิบไปเลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปฝึกกันนะครับไปฝึกนะครับผม คงจบไว้เท่านี้นะครับก็ใช้เวลาหน่อยคือผมก็ยังไม่คล่องยังไม่คล่องเลยว่างั้นเถอะโน้ตก็ยัง คือแกะหลายรอบมากนะครับกว่าจะลงตัวนะครับกว่าจะลงตัวได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับหาเพลงมาให้นะครับหรือว่าหาโน้ตมาให้ทุกท่านนะครับผมเพราะว่าผมก็ค่อนข้างจะมีเวลาว่างนะครับก็เปิดร้านอยู่หน้าบ้านก็ได้ไม่มีงานประจำทำว่างั้นเถอะนะครับเนาะก็มีเวลาว่างนะครับทุกท่านก็ไปทำงานกันตามปกตินะครับผมก็จะ ทำโน้ตไว้ให้นะครับโอเคครับคลิปนี้จบไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ